สวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดี
คร
สวั
ั
คร
สดีค่ะพ่อ
บสวัสดีครับสวัสดี
ับ
หยังสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อหญิงรูปหล่อล่ะครับคุณน่ะ มามื้อนี้เสียบในเนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่น
เออเสื้อสีสดใสแห้งครับ
<laughs>
เลี่ยมส่งกระยากากซากคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม ฝันแนวไหนครับคือโทรให้มาแบบด่วนแท้ครับคุณพ่อหญิง
ฝันนั่นพญานาคมาหา
พญานาค
แม่น
พญานาคมาหา
แม่น
อุ้ยแนวไหนครับคุณพ่อหญิง
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาจำพรรษาอยู่นี่ล่ะเข้าพรรษาแล้วเพิ่นว่า
อืม
<laughs> เพิ่นเพิ่นเคยมาอยู่นะ
พญานาคนั่น
แม่นเพิ่นมาจากฝั่งลาวพุ่นละ
ครับ โอ้ยพญานาคฝั่งลาวนั่นบ่ครับ
<laughs> แม่นเพิ่นเพิ่นเคยมาให้เขาหลายงวดแล้วนะ
อืม พญานาคที่อยู่ข้างหลังอันต้นบักพร้าวของพ่อหญิงอยู่ตักมุมตรงพุ่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นปีนี้เพิ่นสิมาจำพรรษาอีกเพิ่นว่า
โอ้ปีกายนี่เพิ่นก็มา
ปีกายนี่ก็มา
ครับผม แม่นได้ครับพญานาคนี่
<laughs> แม่น
ปีกายนี่เพิ่นให้ตัวใดก่อครับที่ผ่านมา
แปดห้าก็เข้าแปดเก้าก็เข้า
แปดห้ากับแปดเก้าเนาะครับเนาะ
แม่น
ปีนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เพิ่นมาแนวไหนครับพ่อหญิงเพิ่นมาแนวไหนครับ
มามาจำศีลเข้าพรรษา
ครับ อืม
อืมก็สิมาให้เลขให้เบอร์นำนี่ล่ะเพิ่นว่า
เป็นเป็นตัวแนวไหนไดครับมานี่มันมาแบบไหนครับ
อืม เพิ่นมาแบบ พญานาคนะ
เป็นโตมาเลย
เป็นโตมาเลย
ห่วย
มาเกี่ยวต้นพร้าวต้นหยังละมุมเลยเลย
จิเห็นเห็นฝันเห็นไอ้เกี่ยวต้นพร้าวไว้เลย
เกี่ยวต้นพร้าวมันเพิ่นเคยมาอยู่นะ
โอ้ครับครับครับ
นี่ล่ะหม่องอยู่เพิ่นน่ะหม่องเก่าเพิ่นน่ะ
มองเก่า
<laughs>
อ้าวครับท่านผู้ชมเนาะตัวสีหยังกว่าครับ
มาอยู่นี่ล่ะเพิ่นมาจำอยู่นี่เคยมาจำศีลเพิ่นว่า
อืมตัวสีหยังครับปู่พญานาคนี่
มันก็มีสีเขียวสีแดงนำนะ
โอ้สลับสีคือเก่า
สลับสี
อืมแสงสีรุ้งเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น
ครับผมสีเขียวสีแดงคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น
เพิ่นมาแต่ฝั่งลาวเนาะพ่อหยัง
มาแต่ฝั่งลาว
ครับ เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีครับ
เพิ่น อืมเพิ่นสิมาจำศีลอยู่นี่ล่ะเพิ่นเคยมาประจำอยู่นี่เพิ่นว่า
โอ
มาบ้านพ่อหญิงนี่ล่ะเพิ่นว่า
้ ครับผมโอ้เพิ่นคิดฮอดพ่อหญิงเนาะครับเนาะ
<laughs> เพิ่นคิดฮอด เคยมาอยู่มาเซานำเพิ่นว่า
อืม ครับผม
เคยมาร่ำมารวยนำกันเพิ่นว่า
โอ้ครับผมครับผม
เคยมาให้เลขให้เบอร์ถือเพิ่นว่า
ครับ
เออมามาว่ามาจำอยู่นี่ล่ะว่า
บ้านเลขที่พ่อหญิงตัวใดล่ะครับพ่อหญิง
ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ครับผม เอฟ ซี เอา
<laughs>
ท่านถ่ายเสียงบ้านเลขที่เนาะครับเนาะพ่อหญิงอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
มัน หกสิบเจ็ดสิเข้านี่ย่างเข้า
หกสิบเจ็ดปี สิย่างเข้า
อ่า
เพิ่นมาแนวใดสิให้ร่ำให้รวยนี่ครับพ่อหญิง
เพิ่นก็สิมาให้เลขให้เบอร์นี่ละ มาจำศีลนำเพิ่นว่า
อืม ครับ
คำว่าถืองวดนี้บ่ได้เพิ่นว่าต้องถือแน่ๆเพิ่นว่า
ถูกแน่ๆเลย
ถือแน่ๆเพิ่นว่านะความความผันนะ
ครับผม
เพิ่นว่าจังนั้นก็ให้เลขถืออยู่ดอกเพิ่นว่า
อืมครับผม
เคยให้ถือประจำเพิ่นว่า
ครับผมเอ้าเพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับนี่ล่ะคุณพ่อหัวหน้าผีพ่อหญิงของเฮาครับ
<laughs> อืม อืม
เอฟ ซี ตัวไหนครับพ่อหญิงเผื่อบ่เป็นการเสียเวลาเลยล่ะครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดสามพุ่นน่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดสาม
แม่น
ครับผม เก้าหนึ่งหนึ่งนี่เป็นเลขสามตัวแม่นบ่ครับ
มัน เลขสามตัว
เจ็ดสามนี่สองตัว
สองตัว
อืมครับเพิ่นเว้นวรรคกันอยู่เนาะเพิ่นเว้าเนาะครับ
แม่นมันก็ก็ก็เพิ่นก็วางสั้นเนาะ
ครับ
เพราะวางหนึ่งมันออกสองหนึ่งดีดีมันก็สิมาตองก็ได้นะ
ครับ อืมลดแต้มเนาะครับเนาะ
มัน <laughs> แต่เพิ่นบอกไว้
ว่าหันสองหนึ่ง
แม่น
อาจสิเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้เนาะครับเนาะ
แม่น
สามตัวนี่ก็เก้าหนึ่งหนึ่งบ่ครับ
แม่น
อืมเอาบ้านเลขที่ห้าเจ็ดทีมงานจดใส่เข้าไปห้าเจ็ดหมู่หนึ่ง
แม่น
คันถามมักบ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ เอฟ ซี เอาลองเบิ่งครับกับคุณพ่อหญิงของเฮาครับคุณพ่อหัวหน้าผีเป็นจังไดครับผีต่างๆมาบ่ครับ
บ่บ่เคลื่อนไหว
นั่นไก่ว่าถูกแล้วซื้อเอาโลดว่าซั่น
อืม มีแต่ผีเคยมาบอกเลขถือก็เลยมาหานะ
อืม
อืม
สร้างสามหัวมาอีกบ่ครับ
บ่มาบ่มา
บ่มาเลย
บ่
อืมบอกเลขแล้วก็หายเลย
บอกเลขก็ไปเลย
ครับผม
คือสิขึ้นสวรรค์ได้พุ่นล่ะคือ
โอ้ครับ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 เอา
<laughs>
เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขสร้างสามหัวไว้นำเป็นคลิปแรกอันนี้เป็นคลิปที่สองฝันด่วนปู่พญานาคมาแต่ฝั่งลาวข้ามโขงมาเลยบ่ครับพ่อหยัง
อ่า อืม แม่นลอยแม่ในน้ำโขงมาเลยล่ะ
มาก ลอยมาเลย
ลอยมาเลย
ฝนตกแห้ง
ตัวนี้
นั่นถูกแล้วว่าซั่นพ่อหยัง
น้ำท่วมเลย
มันว่าถูกแล้วเด้อนั่น
ถือแล้ว
ไก่
ไกลกับใครเข้าไป
ถูกแล้วซื้อเอาโลดเด้อว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เนาะครับ เอฟ ซี มันมันเว้าเป็นสิอยากบอกเลขอีกได้ไก่นี่ไก่พ่อหยังบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ไก่พ่อหยังสั่งแปลกพิสดารอีหลีเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาครับนี่ล่ะคนอารมณ์ดีพ่อหยังเว้าเล่นกับเราเราก็บ่เป็นหยังล่ะครับท่านผู้ชมเลขสามตัวจดแล้วแล้วครับทีมงานอยู่ในมือเบาแอมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมจังได๋อีกครับพ่อหยังบาดนี้เพิ่นว่าจังได๋อีกครับปู่พญานาค
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดแล้วเพิ่นก็บอกเท่านั้นล่ะสิมาจำพรรษาอยู่นี่เด้อนะครับอยู่หั้นเลยครับว่าหม้องเก่านั่นล่ะว่า
บ่ ครับเชิญอยู่ตามสบายโลดเนาะครับเนาะ
อืมเชิญเชิญเชิญให้เพิ่นขึ้นหอขึ้นห้องอยู่หั้นล่ะ
ครับ
อ่าก็เลี้ยงเกลือเพิ่นอยู่
เอาเดี๋ยว เลี้ยงวายเส้นวายเพิ่น
วันศีลวันพระก็ไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นอยู่
สาธุสาธุครับ
<laughs>
เอาครับมื้อใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งต้นบักพร้าวพ่อหญิงเนาะครับเนาะเที่ยวก่อนนั่นเป็นพญานาคงอนยาวเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
อืม อืม แม่นแม่น
โอ้ยแม่นอีหลีครับ เอฟซี
อืม
นี่ล่ะจังได๋อีกครับบัดนี้เพิ่นบ่ได้บอกว่าหาอันผู้สาวผิวนั่นผิวนี่บ่ล่ะสิมาจังซั่นจังซี่บ่ล่ะครับ
ก็ บ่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  เพิ่นบ่บอก
บ่โอ้
<laughs>
สเปคพ่อหยังผิวแนวไหนล่ะบาดนี้เอ้า ผิวขาวผิวดำผิวขาวเหลืองดำแดงหรือจั่งใด
ธรรมชาตินี่ละ
ได้เบิดทุกสีผิว
<laughs> แม่น
อืมเอาบ่เป็นหยังครับ ดีแล้วมักเบิดทุกสีผิวแล้วเราคนโสดเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อหยังครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อยัง
ครับสวัสดี
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
สิจด
ค่ะ
ครับ
ตัวเลข
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อยังค่ะท่านผู้ชม ปู่พญานาคมาบอกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามบ้านเลขที่ของคุณพ่อยังกับบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ปู่พญานาคมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่นอกค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเมืองของดีกระเบาแอมลาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ